สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 12-18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 12-13 พฤศจิกายน นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองคลัง เข้าร่วมอบรมหลักสูตร เชิงปฏิบัติการ การปิดบัญชี การปรับปรุงบัญชี การจัดทำงบการเงินรวม และการจัดทำรายงานการเงิน ประจำปีงบประมาณ 2565 ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ ณ โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เมื่อวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลแม่ระมาด ร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด วัดดอนมูล สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 345 โรงพยาบาลแม่ระมาด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ระมาด เกษตรอำเภอแม่ระมาด ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแม่ระมาด ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ ประธานในพิธีสงฆ์โดย พระคุณหลวงพ่อวิจิตร วัฒนาวิธาน ครูบาแก้วกาวิโร เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยทีมู ประธานในพิธีเปิดโดย นายเลิศศักดิ์ทับพึ่ง นายอำเภอแม่ระมาด กล่าวรายงานโดย นางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การจัดสวัสดิการสังคม ให้แก่ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด หลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่ 1 ประจำปี 2566 และร่วมรับชมการแสดงเปิดงาน ฟ้อนรำ จากนักเรียนผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด
จะลงง่ายๆสูงวัยอย่างเรารู้
กำหนดหลักสูตร 3 เดือน
ที่ดี แล้วทีนี้ค่ะพูดถึงในเรื่องของ นะเพราะว่าวันนั้นค่ะแม่
เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน ขอขยายระยะเวลาสำหรับหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉิน ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลแม่ระมาด และในเวลา 10 นาฬิกามอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจง หลักเกณฑ์ และแนวทางในการจัดทำโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วง ปี 2566 ผ่านเพจ Facebook ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่างดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ชุมชนดอนมูลหมู่ที่ 3 ชุมชนศรีบุญเรืองหมู่ที่ 4 และชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายพุทธพงษ์สันวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการประชุมร่วมกับคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น เทศบาลตำบลแม่ระมาด โดยวางแผนปฏิบัติงานตามโครงการเพื่อจัดบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน ตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด เวลา 10 นาฬิกา นายธนพัฒน์เครือตา ผู้อำนวยการกองช่าง ได้นำคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานก่อสร้าง ได้แก่ นายธนวัฒน์กงภูธร นายมาโนชฟั่นสาย และนายวีรพันธ์สิทธิรัตนะ ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้าง รางระบายน้ำ พร้อมขยายถนน บริเวณหน้าโรงเรียนแม่ระมาดราชบำรุงหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ดำเนินงานโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดจิรนุชคอนสตรักชั่น ควบคุมงานโดย นายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน เทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 10:30 น.นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย นายธนพัฒน์เครือตา ผู้อำนวยการกองช่าง ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง ซึ่งได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนที่ชำรุด ชุมชนดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด วันที่ 14-18 พฤศจิกายน นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดถนน และส่งน้ำอุปโภคบริโภค ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก